เคไม่โอ้ยคิวเต็มสวงแล้ววายมาทุกคนครับ เอโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่ช่องเฮียหมีพาวา V สาม อีกแล้วนี่เองอยู่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ทุกคนครับก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ด้วยกันครับที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปด้วยนะครับเพื่อมีกิจกรรมเราจะแจ้งทางแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีนะครับทุกคนครับอีกหนึ่งอย่างเลยครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ครับเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มครับส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพินาศเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันครับทุกคนครับเพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดพลังไปเล่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นครับผมกลุ่ม Lucky Time ของเฮียนะครับสามารถตามดูได้คอมเมนต์แรกที่ปักหมุดไว้ได้เลยครับเป็นช่องทางการเข้าร่วมกลุ่ม Lucky Time ของเฮียนะครับกลุ่มนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมนะครับผม มาทุกคนครับอยู่กับแปะเมื่อกี้เพิ่งไปแตกสาวถ้ำมากำไรมา สามพัน ทุกคนครับก็มาต่อที่แปะเลยแล้วกันเราไม่เอากำไรออกเรามาต่อยอดที่แปะกันเลยแล้วกันกับกับทุน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทกับช่วงเวลาบ่ายโมงสิบห้านาทีแบบนี้นะครับมา มาดูกันว่าแปะจะสามารถเอาทุนไปต่อยอดไปกำไรหรือจะเอาทุนมาลดจนเหลือศูนย์น่าดูกันไอ้เปะคือแบบขึ้นอยู่กับเองแล้วนะตอนเนี้ยไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงคน let's go เลยครับ วันนี้อยากจะว่ามาเล่นสักสิบสี่คูณสิบหกทุกคนครับกับไม้สิบสี่คูณสิบหกวันนี้จะได้เล่นหรือเปล่ามาดูกันดอกแรกตกดำไปก่อน ไอ้แปะเขาให้มาต่อทุนไม่ใช่มาแดกทุนเขา เขาเรียกว่ามาต่อยอดไอ้แปะนี่จะแดกหมดเลยว่ะ คือไปแดกสาวถ้ำมาไอ้แปะจะเอาแดก แดกคืนสาวถ้ำเอาล้างแค้นคืนสาวถ้ำหรือว่าไงแปะ เฮียเพิ่งไปแดกสาวถ้ำมาสามพันนะแปะอย่าทำให้เฮียผิดหวังขอร้องเลย ช่วงนี้เฮียสังเกตนะทุกคนครับเวลาแปะให้เล่นไม้แรกเนี่ย ทีไรยับทุกทีนะครับส่วนใหญ่มันต้องกินก่อนไอ้แปะ ต้องบูชาบูชายันให้มันก่อนนะครับบูชายันให้มันกินไปก่อนทุกคนครับแต่ถ้าเกิดมาถึงเราได้เล่นเลยเนี่ย เละทุกรอบเละทุกรอบของจริงเลยนะทุกคนครับ คือแบบไม้แรกนี่คือต้องบูชายันให้มันไปก่อนนะครับคือว่าเป็นการสังเวยเปิดทางให้เราเล่นนะครับ อ่าฮะมาสิบสี่คูณสิบหกครับ let's go <laughs> ช่วงนี้หมุนง่ายนะแต่ข้างในไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่นะครับสำหรับแปะนะทุกคน เนี่ยข้างในมันชอบเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมทุกคนอย่างที่เฮียบอกครับ ข้างนอกหมุนง่ายข้างในไม่จ่าย แล้วเปลี่ยนเป็นหัวสิงโตมันจะจ่ายไหมนะพระคุณ เจเต็มซวง อื เจเต็มซวง อู้บาทาเต็มทรงสิบแถวแรกเต็มซวงไหมไม่มาครับ เจไป คิวแถวสามขอหน่อย อืม บาทาแถวแรกไหมไม่ให้ครับ อือหือ ไม่น่ารักเลยไม่น่ารักเลยอย่างนี้ไม่น่ารักอย่างนี้ไม่ค่อยน่ารักนะทุกคนครับ จ่ายหน่อยเพื่อน love อุ้ยคิวโอ้โหแต่เอมันเป็นไม่มันไม่เหมือนกันไงประเด็นน่ะ โอ้ยไม้แรกขาดทุนอย่างนี้ไม่สวยเท่าไหร่แล้วทุกคนครับอืม โอเคขออีกร้อยหนึ่งไปคืนทุนน่ะ จัดไปก่อนรางวัลเป็นการสี่ร้อยห้าสิบหกบาทครับ ปลาท้าสวย แต่แต่ไม่คืนคืนหรือเปล่าสิบแถวแรกไม่ให้ครับโอเคคืนทุนมาทุกคนครับกำไรสี่สิบแปดบาทอู้หูปลาทัดเต็มซวง <laughs> สิบสิบไม่ให้นะสิบที่เต็มแผงเต็มซวงเลยนะทุกคนครับ จัดไปรางวัลก็ตัวระดับซูเปอร์เจ็ดร้อยหกสิบแปดบาทอีอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าเอามาต่อยอดทุกคนครับ เขาเรียกว่ากำไรมาต่อยอดมันต้องอย่างนี้สิบแปดเพื่อน love ต้องอย่างนี้สิบแปดเพื่อน love <laughs> เอาใจมาหน่อยทุกคนครับ ช่วงนี้ต้องเอาใจมาหน่อยนะไอ้แปะเนี่ยอย่าไปว่ามันนะทุกคนครับ อืมไม่น่ารักละ <laughs> พอแดกปุ๊บพอมันกินเราปุ๊บเราบอกว่าไม่น่ารักอ่ะ พอมันจ่ายบอกน่ารักเพื่อน love เหลี่ยมทุกดอกบอกเพื่อนรักนะ นี่ไงเหลี่ยมทุกดอกบอกเพื่อนรัก เนี่ยของจริงเลยเหลี่ยมทุกดอกบอกเพื่อนรักเนี่ย อือหือข้างนอกไม่มีรายจ่ายเลยทุกคนไม่แปลกใจข้างในทำไมไม่จ่ายนะครับ มา สิบสี่คูณสิบหก โอ้โห เริ่มแล้วไงไอ้แปะเริ่มปฏิบัติการแดกคืนแล้วทุกคนครับ ไอ้แปะเริ่มปฏิบัติการแดกคืน เอาเต็มซวงอ่ะ โอ้โหไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอย่างนี้ไม่ใช่แล้วเพื่อน love อย่างนี้ไม่ใช่แล้วเพื่อน love อืมมันจะเกินไปหรือเปล่า ไปกันต่อทุกคนครับ โอเคนิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้เพื่อน love โอเคสวยโอเคสวยอย่างนี้สวยอย่างนี้สวย นิ่งๆอย่างนี้แหละชอบ เบรกตรงนั้นเบรกตรงนั้นอย่าขยับมาตรงนี้เออ อ้าวรอดอยู่ ไปกันต่อครับ อีกสองคลิกเท่านั้นแปะเอ้ยโอ้โหควงมาแต่ไกลแล้วทุกคน ควงมาแต่ไกลแต่ยังรอดอยู่ครับสูตรหน่วงเข้าได้นะสูตรหน่วงเข้าได้แต่ไม่เล่นครับเล่นต่อหมุนต่อหมุนต่อหมุนต่อโอเครอดสิบสี่คูณสิบหกเลซาเกอ <laughs> มาขอหน่อยเถอะแปะ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลยนะแปะนะ อืมซองแดงไปก่อนคิวไหลลงหน่อย คิวแถวสามโอเคสวย ปาทัดแถวสาม อุ้ยเอแถวแรกไม่มาว่ะทุกคน อืมคิวคิวเต็มซวงไม่ให้ต้องมาแล้วคิวเต็มซวงไม่ให้ไหลสิบมาก่อนคิวเต็มซวงแต่บัตรทาชิงฉับไปก่อนแล้วเคเจได้เล่นคิวอือหู คิวมาอือรอคิวแล้วคิวเล่าคิวก็ไม่มาแม่เจ้าเอ้ย จัดไปรางวัลก็ตัวระดับซูเปอร์ห้าร้อยสามสิบหกหูดูดิ รอคิวตัวเดียวเลยนะทุกคนครับอืม ชิงฉับเลยไปแล้ว โอ้คิวเมื่อกี้น่ามาจัด เค ไม่ให้ครับ อืมเจไปครับ โอ้ไหลเฉยเคมา อืมจ่ายหน่อยเพื่อนอย่าเพิ่งงก เปลี่ยนเป็นอะไรโอ้ยยิงฉับเราลงยาก <laughs> อย่าได้หวัง อืมเริ่มกักกักนะแปะนะ แปะเริ่มกักกักชิงฉับเต็มซวงไปไหลประทัดต่อหรือเปล่าไม่ไหลต่อทุกคนครับ อืมมันยังจ่ายกักกักยังไงไม่รู้อ่ะทุกคนครับ โอ้ประทัดประทัดมาไหมล่ะเพื่อนมาด้วยวายชิงฉับสิบแถวแรก A ก็ได้สิบก็ได้มาโอเค A สิบสวยงาม Y แถวไกล Q แถวแรกมาเพื่อลุ้นโอไหล J ไปต่อสวยงามแล้ว A ไปต่อครับทุกคนครับแล้วน่าจะหมดตรงนี้แหละ <laughs> เขาเรียกว่าเต็มเสือง <laughs> จัดไปรางวัลก็ตัวระดับซูเปอร์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาททุกคนครับกำไรมา หนึ่งพัน แล้วตอนนี้ กำไรมา หนึ่งพัน อืมไหลงามๆไหลสวยๆสวยงาม Q K ไปก่อนสิบก็ได้ Q ก็ได้ไม่ให้สักตัว จัดไปอีกรางวัลก็โตสองร้อยหกสิบสี่บาทครับ ต่อไหมเพื่อนสองหมุนสุดท้าย ไม่น่าจะไม่น่าจะให้แล้วทุกคนครับนั่นไง จัดไป สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท เฮียบอกเลยถ้าได้มาเฮียหมุนก่อนหมุนหารายจ่ายก่อนให้มันจ่ายไปก่อนทุกคนครับ แต่ถ้าเกิดไหลข้างนอกนี้ไม่ควรไม่ควรกดเข้าเล่นนะ ไม่ควรกดเข้าเล่นนะครับ ปล่อยมันหมุนไหลไหลต่อไปก่อนทุกคนครับ เขาเรียกว่าหมุนให้มันลืม อ่าไหลอย่างนี้ก็ไม่ควรเล่นทุกคนครับ เฮียบอกไว้ก่อนไหลอย่างนี้ไม่ควรเล่นนะครับ อ่ะไป ไหลไม่ควรเล่นนะครับไหลข้างนอกเยอะไม่ควรเล่นนะทุกคนครับ มันจะไม่ให้เราเล่นนะข้างในอ่ะ นั่นไงเต็มซวง อะไรว่าเต็มซวง แดกกูอีกแล้วกำไรมาพันหนึ่งเมื่อกี้แดกคืนอีกแล้ว คือจะแดกคืนไปไหนเพื่อนเอ้ย โอ้เกินไปเกินไปเกินไป คือจะแดกคืนอย่างเดียวเลยพ่อคุณเอ้ยเพิ่มเบ็ดหน่อยละกันทุกคนครับ อืมแปะนอนข้างนอกเป็นสัญญาณของวันใหม่หรือเปล่า โอ้ไหลอย่างนี้ไม่น่าเล่นนะครับ เออ อ้าวไหลข้างนอกซะด้วย ไม่น่าเล่นไงเดี๋ยวเฮียละเอาให้ดู ตัวใหญ่มาไงตามสเต็ปตามสูตรของเราตัวใหญ่มาเราต้อง หมุนตัน <laughs> ตัวใหญ่มาเราต้องหมุนตันทุกคนครับ เลยไปก่อนสวยงามเพื่อนเอ้ยข้างล่างหน่อย โอเคสวย ขอหมุนตันหน่อยขอหมุนตันหน่อยแปะ คือมันยากมันเย็นแท้แล้ว นี่แหละอย่างที่เฮียบอกนะถ้ามันหมุน ถ้ามันไหลนอกมันไม่ควรเล่นอย่างนี้แหละทุกคนครับแล้วดูมันแดกเรายับเลยทีนี้ มันแดกเรายับเลยทีนี้ อืม ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อีกเลี้ยวตัวใหญ่อีกเลี้ยว โอ้โหควงมาแต่ไกลอย่างนี้รอดอยู่โอเคไปกันต่อ ตัวใหญ่มันชอบไง มันชอบมันเล่นลิ้นไงเฮียไงอืมได้อยู่ไปต่อพวกเอง โอ้โหควงแต่ไกลเลยพวกคุณคงได้เล่นละมั้งนะ ได้อยู่เอ้า อันนี้คือเสี่ยงนะทุกคนครับควงมาสองรอบนี้คือเสี่ยงนะนะครับ อันนี้คือเสี่ยงเลยนะเฮียบอกเลยนะครับ โอเคขออีกหมุนนึงขออีกหมุนนึงขออีกหมุนนึงเพื่อนขออีกหมุนนึงเพื่อน โอเคสิบพอทุกคนครับข้างบนไม่น่าหมุนแล้วนะครับหมุนแตกแน่ข้างบนคือหมุนแตกแน่นอนอะ เฮียดูแล้วหมุนแตกแน่นอนนะครับข้างบน เอ้ยจ่ายหน่อยเพื่อน เออบาทาเคเคไหลเต็มซวงเคเต็มซวง <laughs> เคเต็มซวงเคเต็มซวง จัดไปรางวัลเมกาแปดร้อยบาททุกคนครับ เคเต็มซวงอย่างนี้ก็เรียกว่าเคเต็มซวง โอ้ยเคเต็มซวงแล้วว่าวล้วน อย่าเพิ่งว่าวจ่ายหัวสิงโตมาเคไหลต่อไหมเพื่อนปาทัดเจเจ อืม อื จัดไปรางวัลเมกาเจ็ดร้อยยี่สิบเอาหน่อยเพื่อนเอ้ยคูณยี่สิบเลยนะเว้ย โอ้ย โอ้ยเริ่มว้าวแล้ว อู้ อืม อืม ยังไม่คืนทุนและก็ไม่ได้กำไรด้วย จัดไปก้อนโตห้าร้อยยี่สิบทุกคนครับ อุ้ยตัวนี้ตัวแพงอ่ะตัวแพง <laughs> คืนทุน จัดไปเมกาแปดร้อยทุกคนครับโอ้ย อืมเจไหลต่อไหมประทัดขอประทัดโอ้ให้คิวซะแล้วกำไรมาสองร้อยเจ็ดสิบ กำไรมาสองร้อยเจ็ดสิบมันอยู่ไม่ได้ไง คือมันอยู่ไม่ได้ไงทุกคนครับ ไปกันต่อดีอยู่ไม่ได้อะ ของกำไรสักพันสองพันได้ไหมล่ะแปะ ขอแค่นั้นเลยอะ ดำซะ ขอนิดขอหน่อยไม่ได้ ไป โอ้ no โอเค อย่าโอเค ไม่มีตัวใหญ่มันก็จะเสี่ยงเสี่ยงหน่อยนะทุกคนครับไม่มีตัวใหญ่มันก็จะเสี่ยงเสี่ยงหน่อย เอ้าโอเค เฮ้ยโอ้โห อืม มา ไม่ได้ก็เละไปไม่ได้ก็เละไปมาทุกคนครับ ไม่ได้ก็เละไปครับมา มา มา โอเคไปกันต่อไปแบบรวดเร็ว จะให้หรือไม่ให้ จะให้หรือไม่ให้ โอเคนิ่งอยู่ นิ่งอย่างนี้ถือว่าดีนิ่งอย่างนี้ถือว่าดีทุกคนครับ โอเค let's go เออไป มา เลยไปก่อนโอเคโอเคขออีกทีนึงขออีกทีนึงขออีกทีนึงแปะขอร้องเลย อ้าว สิบสองคูณยี่สิบทุกคนครับไป let's go go วู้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 มา มาลุ้นกันจะจ่ายหรือเปล่าสิบสองคูณยี่สิบดอกนี้ถ้าได้ก็เต็มคาราเบล เต็มซวงทุกคนครับแต่มันว่าวอย่างนี้ไม่น่าจะดี อืมว่าวอย่างนี้ไม่น่ารัก อือหือ โอ้ เกินแปะเอ้ย เกินไปพ่อคุณ โอ้โห โอ้โห ไม่ใช่แล้วนี่ไงเต็มซวงไปดีดอกนี้คืนทุนเลยกู พวกเองเนี่ยคืนทุนอีกแล้วว่ะมันน่าจะให้แค่นี้ว่ะทุกคนมันไม่น่าจะให้แล้วนะครับ จัดไปรางวัลก็ตัวระดับซูเปอร์ เจ็ดพันสองร้อย บาทไม่น่าจะให้แล้วนะ นี่ขออีกหน่อยแล้วกันพันสี่ อื้อสิบไปดิ อืมเคไม่โอ้ยคิวเต็มสวงแล้ววายมาทุกคนครับ ดอกนี้สวยจะจัดอืมเจแถวสามไหลหรือเปล่าวู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาทุกคนครับบอกเลยว่าคืนทุนมันน้อยไปจัดเต็มสวงดอกนี้วายอย่างสวยจัดไปรางวัลก็ตัวระดับซูเปอร์สองหมื่นหนึ่งพันแปด ร้อยบาทเทือน <laughs> ก็มาดีทุกคนก็มาดีทุกคนชิงฉับแถวแรกไหมพอละเต็มซวงเฮียบอกเลยสามหมื่นหก <laughs> ก็เรียกว่าเอากำไรมาต่อยอดทุกคนครับจัดไปเงินรางวัลรวมสามหมื่นสองร้อยบาทพอบอกเลยว่าเฮียอิ่มละเจอกันไม่อยู่แล้วดีกว่าโอเคครับวันนี้เฮียพาพวกเองมาวาร์ปอยู่ที่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ทุกคนครับบอกเลยว่าเกือบแย่ เกือบแย่เกือบแย่เหมือนกันทุกคนครับแต่ก็รอดมาได้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ไว้ด้วยละกันครับสำหรับคนที่สนใจทุกคนครับ กลุ่ม Lucky Time ของเฮียนะครับเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีนะสามารถตามดูได้ที่ใต้คอมเมนต์ ใต้คอมเมนต์ทุกคนครับที่ปักหมุดไว้คอมเมนต์แรกนะทุกคนครับอย่าพลาดเลยทีเดียวเชียวเพราะว่าเฮียจะไปแจ้งในกลุ่ม Lucky Time แน่นอนครับสำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น เกือบเย่แต่ก็รอดมาได้ว่ะทุกคน <laughs>